กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับ SS Coffee Plus นะฮะกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะน้ำตาลไม่ใส่ใส่หญ้าหวานนะคะเพราะฉะนั้นทานได้นะฮะดื่มได้อร่อยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมี soy protein ทำให้ผิวเราเนียนนุ่มวันนี้ SS Coffee Plus มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับโปรเลยนะครับ1กล่อง15ซองกล่องละ350 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นคุณผู้ชมถ้าใครสนใจกับ BSS Coffee Pie ก็โทรเลยครับ095 718 4624 นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้านะครับ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้เอ๊ะใครกันนะนางเอกเสียงแบ๊วชอช้างเลิกกับแฟนปล่อยตัวจนอ้วนโดนบูลลี่ไม่ตรงปกด้วยนะฮะนี่เขาปล่อยอักษรย่อมาแล้วนะคุณแม่ฟังบอกเสียงแบวเสียงแบวมาด้วยนะฮะคือทำเอาชาวเน็ตนะไม่ได้พักกันเลยนะครับไม่ได้ผ่อนกันด้วยแหละนะฮะเพราะว่ายังแบบว่ามีข่าวนั้นข่าวนี้มาสืบตลอดเพราะล่าสุดเองเนี่ยเพจเจ๊มอย108ครับออกมาโพสต์ปริศนาอักษรย่อว่าสะเทือนใจนางเอกสาวชอช้างหมดสภาพไม่ตรงปกโดนบูลลี่แรงเลิกกับแฟนแล้วเสียศูนย์ปล่อยตัวเหมือนคนเพิ่งคลอดลูกหวั่นเป็นโรคซึมเศร้านะฮะซึ่งนางเอกสาวเสียงแบ๊วอักษรย่อชอช้างเนี่ยหมดสภาพไม่ตรงปกครับนะโดดปล่อยตัวปล่อยใจไปหมดเลยเหมือนกับเพิ่งคลอดลูกมาอ้วนไม่ตรงปกเหมือนคนมีน้องแอบไปคลอดลูกมาเรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจนางอย่างหนักนะฮะจนแอบเครียดแล้วก็บ่นกับคนใกล้ตัวนะฮะญาติคนใกล้ชิดพยายามเตือนให้ห่างจากโซเชียลเพราะว่ากลัวผลกระทบว่าถ้าอ่านโซเชียลมากๆแล้วเนี่ยอาการซึมเศร้ามันจะกำเริบงานนี้ก็ต้องให้กำลังใจกับสาวนางเอกชอช้างคนนี้ด้วยนะจ๊ะ
นี่ขนาดมึงให้กำลังใจนะ
ทำไม
มึงเขียนได้ขนาดนี้ ถ้ามึงให้กำลังใจมึงต้องไม่เขียนเลย นะคะ
เขาให้กำลังใจอย่าไปว่าเขาอีกเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่า
ใครว่านักร้องชอช้าง
นางเอกชอช้างไม่ใช่นักร้องชอช้างนางเอกเสียงแบ๊วชอช้างด้วยเนี่ย คือชอช้างก็อมนึกไม่ออกว่าใคร
ชูใจ
ใครวะแม่ชูใจ
เป็นบทเรียนหนังสือเรียนภาษาไทยสมัยโบราณ
โอ้โห ชอช้าง
ชอช้าง
ไม่รู้นึกไม่ออกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รุ่นเก่าๆไหมนึกออกไหมถ้ารุ่นใหม่ๆนึกไม่ออก
ไม่รู้ แม่รู้จักแต่รุ่นใหม่ๆ
อ่ะรุ่นใหม่ๆใครอะ ถ้ารุ่นเก่าๆหรือรุ่นใหม่ๆชอช้างใครอะ
ชอช้างก็มีคนเดียวนะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
แล้วตอนนี้ก็อ้วนแล้วนะ
ตอนนี้ไม่รู้จริงๆอะตอนนี้ไม่รู้อะถ้าแม่เขียนมาอาจจะรู้
เมื่อกี้ที่กูเปิดรูปให้มึงดูไง กูพินาศแล้วหุ่นอะ พังโมกตลา
แล้วก่อนนะ เลิกแฟน เลิกแฟนแต่
เลิกกันหลายรอบแล้ว
เออก็เป็นไปได้นะมันก็เชื่อมโยงกันนะ
อืมมึงเห็นหุ่นเมื่อกี้ไหมล่ะ
เออ
กูเปิดให้มึงดูอ่ะ
อืม
เบอะไปหมดแล้วอ่ะ
อืม เออเห็นไหมก็น่าจะเป็นไปได้
ก็ใช่ไง
เพราะชอช้าง
มีใครเอามึงพูดมาเลย
ไม่รู้ไม่นึก
นางเอกชอช้าง
ไม่เอานึกไม่ออกจริงๆก็ถึงได้ถามแม่ไง
แม่ก็นึกไม่ออกไงมีแค่คนเดียวอ่ะ
นั่งเนี่ยตอนนั่งทำสคริปต์ก็ไข่ผัวชอช้าง นึกไม่ออกจะแบบรุ่นใหม่ยิ่งนึกไม่ออกใหญ่แต่ถ้ารุ่นเก่าก็ไม่รู้จักอีกก็
อืม
เลยต้องมารอถามแม่นี่ไงว่าไข่วะ
ค่ะนะคะ
เออ
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าเปิ้ลไอรินดีกว่านะฮะเปิ้ลไอรินครับเปิดใจสาเหตุเคยแช่งใบเตยย้อนเล่าเหตุการณ์เมื่อ9 ปีก่อนนะครับเพราะว่าเปิ้ลไอรินเองก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงใบเตยสยามเมื่อครั้งมีดราม่าแล้วก็ปัญหาเอาไว้ก็เลยถามกับเปิ้ลไอรินบอกว่าเอา9 ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเปิ้ลก็เลยบอกว่าก่อนอื่นเราต้องพูดให้ทุกคนทราบก่อนว่าคลิปที่เป็นไวรัลไปเนี่ยเราได้พูดไปก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเดือนก่อนเป็นแบบเหมือนล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วนะฮะด้วยคำถามที่นักข่าวถามว่าเรารู้สึกยังไงกับคนที่มาสาปแช่งเราเราก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วก็พูดว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นคนไปสาปแช่งเขามากกว่า
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะลึกๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ถามว่าในวันที่เราออกมาพูดรู้สึกอย่างไรเครียดแค้นหรือว่าอะไรถึงออกมาพูดแบบนั้นนะฮะก็บอกว่าวันที่เป็นข่าวตอนนั้นนะด้วยความที่เราเนี่ยต้องเรียนให้กับทุกคนทราบก่อนว่าเราเองสำคัญที่สุดนะฮะให้เกียรติผู้อื่นเราเป็นมนุษย์ที่ให้เกียรติทุกคนอย่างยิ่งเลยแม้แต่เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟอาหารเรายังต้องมองตาแล้วก็พูดด้วยความสุภาพแม้แต่รปภ.เราก็ไม่เคยเรียกเขาว่ายาม
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะเราเล่นละครเวลาเราเรียกใครว่ายามเนี่ยซึ่ง character มันไปดูเป็นการดูถูกคน
อืม
นะฮะสาวเปิ้ลไอรินว่าอย่างนี้
ค่ะ
แต่เวลานั้นเนี่ยเราโดนไม่ให้เกียรติทุกมิติเลยอันนี้ย้อนกลับไปนะไม่ใช่หมายถึงปัจจุบันนะพี่เปิ้ลไอรินบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก๊อปปี้ผลงานนะฮะซึ่งก็ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเพลงเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวนะใครอยู่ในรถอ่ะ
นะฮะซึ่งไม่รู้
ใบเตยเหรอ
ไม่ทราบ
ใบเตย
นั่นแหละนะซึ่งก็บอกว่า
เออ แล้วทำไมหน้าสีนั้นแขนสีนึงวะ
ภาพสมัยก่อนในกล้องไม่ชัดไง
ไม่เกี่ยวอีโบมมึงอย่ามาพูด ทำไมหน้าเป็นสีแขนอีกสีนึง
อ่ะซึ่งพี่เปิ้ลเองก็บอกว่าตอนนั้นโดนก๊อปปี้ผลงานซึ่งก็ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนนะเรื่องนี้จริงๆแล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราทำ MV แล้วก็โทรไปหาผู้จัดการเราเขาก็นัดเรามาเจอแล้วก็ให้เราในยกหูคุยกับผู้ใหญ่อีกค่ายหนึ่งและตอนนั้นเนี่ยเรามีสปอนเซอร์เราเลยบอกไปว่าเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายเขาก็เลยถามตัวเส้น
อืม
MV นะฮะเราก็เลยบอกว่า MV เราจะนั่งรถทัวร์มาแล้วเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ามีแดนเซอร์ช่วยเปลี่ยนแล้วก็รถทัวร์ชนกันซึ่งเราก็เดินจากปรากฏตัวลงมาเป็นแบบว่าเหมือนเป็น red carpet นะเข้าใจคุณแม่หลังจากนั้นเขาก็หายไป
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็น MV เพลงเพลงหนึ่งที่ดังมาก
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกโกรธนะ
ค่ะ
เพราะมันเป็น เหมือนเป็น
ไอเดียของเปิ้ลเขา
ไอเดียของเปิ้ลไอรินเขา
ตอนนั้นคนเขาก็บอกว่าเปิ้ลน่ะเกาะกระแส แต่ว่าจริงๆแล้วเปิ้ลอาจจะพูดความจริงก็ได้นะคะ
นะครับแล้วเราก็ถามว่าคำพูดเราวันนั้นเหมือนเป็นการสาปส่งหรือเปล่าบอกที่เราเปิ้ลไอรินก็บอกว่าที่เรารู้สึกไม่ดีนะเพราะว่า มันก็คือโมโหอะไม่เข้าใจคนโมโหไหมล่ะ
เปิ้ลมันเสียใจมันโกรธ
มันก็โมโหมันก็เลยมีอะไรมากมายต่างๆนานาแล้วก็ไหนแล้วที่เรารู้สึกไม่ดีที่เขาทำเรื่องไว้กับบุพกรรมก็เลยชักพาให้เราเนี่ยได้ไปเล่นภาพยนตร์กับแฟนเขาในบทกับผู้กำกับก็มาเติมต่อมามี love scene อ่ะตอนนั้นประเด็นดราม่าอะไรแม่ love scene
ก็
ที่เขามีดราม่ากัน
love scene ก็เขาก็บอกให้เปิ้ล
อ่ะเล่าเลยก็ได้แม่
love scene เปิ้ลมันก็บอกเออ love scene ก็ love scene
อืม
พอ love scene แล้วเขามันก็มีฉากเงี้ยแล้วก็อยู่ๆก็มันก็มีฉากเนี้ยหลุดออกไป
อืม เออ
นักข่าว
เออ
พอหลุดออกไปเสร็จปั๊บมันก็เป็นข่าวพอมันเป็นข่าวเสร็จปั๊บเนี่ย ทางผู้ชายเขาก็โทรมาหาเปิ้ลบอกว่าทำไมไปปล่อยฉากนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยไปโปรโมทอย่างนี้ได้ยังไง
อืม อืมอืมอืม อืม
เออเปิ้ลบอกเฮ้ยเปิ้ลมันไม่รู้เรื่อง
อืม
ใครเป็นคนทำเพราะว่าฉากเนี่ยเปิ้ลมันก็ได้แค่เล่นแต่เรื่องที่จะเอาไปปล่
อืม อีคนที่ถ่ายเนี่ยมันก็ต้องเป็นเบื้องหลังอยู่แล้วเปิ้ลคงไม่ได้มาถ่ายหรอ่ก
อยภาพ ใช ใช่นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วตอนหลังเห็นว่าใบเตยเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะมาเล่นด้วยแต่ไม่เอาเปิ้ลเล่นเออเปิ้ลตอนนั้นงานมันก็น้อย
เออ อืม เออ
อ้าวไม่เอากูเล่นแล้วกูจะกินอะไรอ่ะทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วใบเตยเขาก็ถ่ายอยู่ในสตูดิโอเปิ้ลเขาก็นั่งรอในรถหลายชั่วโมง
อ่า อืม 4 ชั่วโมง
เออเขาก็เดินลงไปแล้วก็ไปยืนมองแล้วก็คงจะมีคนมากันไม่ให้เจอออกมาแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ฝากขอโทษมากันนะคะ
อืม นึกว่าจะไปตีกันเหรอ อืม
ใบเตยเขาก็ฝากขอโทษเปิ้ลมากับผู้จัดการ
อืม
นะคะเขาฝากขอโทษเปิ้ลมา
อืม
เปิ้ลนางก็ปลงแล้วเรื่องนี้นางมัน9 ปีเปิ้ลมันปล่อยวางคนมันทำบุญทุกเช้าอ่ะมันก็ปล่อยวางแล้วมันไม่ไปอาฆาตแค้นใครหรอกแต่ว่าคนไอ้ที่มันสัมภาษณ์มันอยู่ไง
ครับ อืม อืม
มันยังอยู่ไงมันก็เลยทำให้คนเขาก็ไปขุดมาไงแต่ว่าโดยส่วนตัวเปิ้ลน่ะมันปล่อยวางไปตั้งนานแล้ว
อืม อืม
ชีวิตมันก็ไปเจอแต่สิ่งดีๆหมดแล้วเปิ้ลน่ะ
ครับเออนะฮะ
นะครับแต่ชีวิตใบเตยตอนนี้ลำบากนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานเจอน้องคนหนึ่ง
อืม
นะคะ เขาก็บอกว่านอนร้องไห้นะ2 คืนแรก
อืม ครับ
นอนร้องไห้รู้สึกว่าวันนี้มันจะได้ปล่อยออกไปเจอไปออกไปจากไอเนี้ยศูนย์กักโควิดอ่ะ
อืมศูนย์กักกัน
ศูนย์กักกันเพราะว่าเขาต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะคะเพราะเขาต้องกักโควิดก่อนนะคะ10
ครับ
วัน
อืม
แล้วก็นอนร้องไห้นะคะแล้วก็อาหารการกินเนี่ยน้องชายเขาก็ ดูแลให้หมดเลย
ครับ
นะคะเขาก็ดูแลให้พี่สาวเขาหมดนะคะแล้วก็ลูกเนี่ยไปอยู่นครนะคะ
อืม
แม่เอาไปเรียนที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ครับ
ที่ปากพนัง ไปเรียนที่ปากพนังนะคะแล้วก็บ้านหลังใหญ่ๆที่50
อ่า ครับ
กว่าล้านเนี่ย
อืม
น้องชายเขาเป็นคนไปนอนเฝ้า
อืม
นะคะแต่ว่าแม่เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่า
อืม
เขาคิดถึงลูกเขาแม่เขาก็เลยเอาหลานเนี่ยไปอยู่ที่ปากพนัง
อืม อืม
นะคะ
ครับ โอเคนะฮะ
นะ
อ้าวพักกันสักครู่ดีกว่าในช่วงนี้
ใช่ค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ SS Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมขานะคะกาแฟดีๆนะคะที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลแต่ก็หวานได้นะคะเพราะใช้ความหวานจากหญ้าหวาน
ครับ
แล้วก็มีซอยโปรตีนทำให้ผิวคุณเนียนนุ่มนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษเลยวันนี้ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องครับ ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจกับ SS Coffee Pie ก็โทรได้เลยครับ 0957184624 หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ